แกงวิญญาณขี้เหล็ก ป่นปลาแมคคาเรลนะจ๊ะ เรดดิช ใบเรดดิชก็คือผักกาดหินนี่แหละจ้ะพี่น้อง มาเด้อบัดนี้เด้อมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อได้เวลากินข้าวแล้วค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่ห่วยหอนๆเลยค่ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หมูค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวผมเด้อมื้อนี้เด้อ ปีนี้กินข้าวเหนียวเทื่อที่สอง <laughs> แกงผักขี้เหล็กห่อหนึ่ง ใส่ไอ้ หอมแดง หมูสามชั้นแล้วก็ แคบหมูแล้วก็ ใบชะพลูนะคะผักอีเลิศบ้านเราน่ะจ้ะแล้วก็ ผักชีลาว นะคะ ใส่ข้าวเบือไปพร้อมค่ะพี่น้อง ข้นๆน่ากินยั่วๆเลยจ้ะ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะก็เลย เฮ็ดอาหารอีสานกินเลยจ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน นานๆเทื่อสิได้กินอาหารอีสานเนาะ อยู่บ้านนอกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่เมืองนอกอยู่แต่ว่าหาก อยู่บ้านนอกเนาะอาหารอีสานเราสิไปซื้อแต่ละเทื่อมันก็ยากลำบาก ชีวิต Anna Lifestyle in Norway ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ คนอยู่เมืองไทยกินสเต็ก คนอยู่เมืองนอกมักกิน อาหารอีสาน อาหารลาวๆแกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นใส่แคบหมู ใส่ผักชีลาว ใส่ข้าวเบือค่ะพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศผักใบชะพลูบ้านเรา มากินนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แซ่บ นึ่งข้าวเหนียวพร้อมค่ะพี่น้องจ๋า อืมโรงเรียนบ่ไปก็คิดหาแต่แนวอยากนั่นล่ะค่ะ แกงข้นๆเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้ค่ะ Anna Lifestyle in Norway ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องนานๆกินอาหารอีสานเทื่อหนึ่งมันอยู่ไกล ร้านไทยค่ะพี่น้องค่ะ อืม อยู่ไกลร้านไทยเฮ็ดหม้อใหญ่นี่ก็เฮ็ดไปกินหลายเทื่อเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิป ต่อไปพร้อม เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อมามากินนำกัน คนให้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะ มาค่ะมามามา